ฮูประจำวันนี้คือวัตถุมงคลประจำวันนี้ก็คือฮูเทวอาจารย์
ค่ะ
หรือฮูโจซือหลี่ทงปิ่น ซึ่งถ้าใครอยู่ในมันตสยามจะรู้เลยว่า โจซือเนี่ย ส่งเอี้ยงโจซือหลี่ทงปิ่นหรือโป๊ยเซียนโจซือเนี่ย ของมันตสยามเนี่ย ที่สุดแล้ว ที่สุดจริงๆถึงคำมีคำพูดที่ว่าคิดอะไรไม่ออกบอกโจซือกันเลย
ใช่ใช่
ถูกต้อง
สำหรับสมาชิกรายการมันตสยาม
ใช่ ใช่ นี่คำพูดที่ของสมาชิกนะไม่ได้ของ
ใช่
ใช่
อาจารย์แขก
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแค่รูปหล่อ
ใช่
ธรรมดา
ค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นรูปหล่อที่ยังไม่ใช่ฮูด้วยซ้ำไป
ใช่ออกสองรุ่น
แต่ พุทธคุณนี่แบบโอ้โห
โอ้โห
ก็ยังไปใช้กัน ลูกสอบ
อ่าเนี่ย
ใช่
บางคนนี่รูปไปอ่านหนังสือสอบติดโอเน็ต
อ่าใช่
บางคนไปสอบแข่งรูปอ่านหนังสือสอบติด
ใช่เอ็น
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องปัญญาเรื่อง
ติด อืม
วิธีการเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยกับโจซือเนี่ยจะเห็นชัดมาก เรื่องบางเรื่องธุรกิจจะเจ๊งขอโจซือมีทางออกเรื่องบางเรื่องบางคนต้องการหวยแบบเร่งด่วน
อืม
ขอโจซือแกก็ให้นะ
ใช่
ก็คือ
อืม
ได้หมดอะที่ผ่านมานี่คือขออะไรกับโจซือหลี่ทงปิ่นเนี่ยของ
ขอได้ทุกอย่าง
อืม
รายการบาตัสยามนี่บอกเลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้นะ
ครับ
ใช้คำได้เลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้
ใช่
และทุกคนเนี่ยเรียกร้องฮูโป๊ยเซียนโจซือมากโดยเฉพาะหลี่ทงปิ่นแต่ที่ผ่านมาไม่มีได้แค่เสียงขาเหล็กไป
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
ได้หางจ้างหลีไปแต่หลี่ทงปิ่นไม่เคยให้ออกเลย
ห่างจังเลย ค่ะ
เราก็เลย พยายามพอสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยพยายามขอเข้าไปขอเข้าไปว่า ขอเถอะอย่าได้ฮูโจซือเพราะว่า ด้วยเทพโจซือเนี่ยด้วยพลังงานปีนี้กับปีหน้าเนี่ย ท่านเป็นเทพที่มีพลังงานคุมชัยภูมิ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ค่อนข้างเห็นผลรุนแรง
อืม
ไม่ว่าจะติดบ้านหรือติดตัวเนี่ยค่อนข้างเห็นผลรุนแรง เราเคยแนะนำให้คนที่มีปัญหาเรื่องวิบากพุ่งชนทิศทางบ้านเนี่ยโดยการเอาฮูโป๊ยเซียนเนี่ยที่เป็นฮูอาวุธธรรมดาแปะหน้าบ้าน
อืม
แต่อันนั้นก็คือเหตุผลที่ได้เนี่ยก็คือมีผู้ที่บังคับกระบี่ก็คือหลี่ทงปิ่น
ครับ
อยู่ในหนึ่งในนั้นมันก็เลยทำให้ฮูนั้นมีประสิทธิภาพรุนแรง
อืม ครับ
หากเราจะบอกว่า ในบรรดาโป๊ยเซียนทั้ง8หลี่ทงปิ่นเป็นสุดยอดไหมบอกเลยว่าหลี่ทงปิ่นคือโป๊ยเซียนใช้ได้ทุกองค์แต่หลี่ทงปิ่นเนี่ยเหมือนเป็นเทวอาจารย์ประจำตัวอาจารย์แขกมากกว่า
ถูกต้อง
ครับใช่
ซึ่งสมาชิกขอก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์หลานศิษย์ขอช่วย
ใช่
ท่านก็เลยช่วยแบบรวดเร็วและรุนแรง
ครับ
รวมถึงสมาชิกมาตัดสยามเนี่ยพอเห็นฮูโป๊ยโจซือนี่นะโอ้โห ตาลุกดีตอนนี้คนดูกี่คน
ตาลุก 130
137 ค่ะ
นั่นแหละ ก็ยังมีคนตั้งหน้าตารอฮูโป๊ยเซียนกันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาเลยเมื่อในเมื่อสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราก็เลยออกฮูโจซือแล้วกัน
อ่า
และทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าฮูถ้าเป็นโป๊ยเซียนเนี่ยโจซือเนี่ยรูปหล่อที่แรกแจกฟรีนะรูปหล่อรุ่นหนึ่งครั้งแรกคือแจกฟรีเลย
ใช่ ใช่ใช่ครั้งแรกนะ
อืม
แจกในงานไหว้ครูที่สมุทรปราการแจกฟรี
ใช่ ใช่แล้วก็มาจำหน่าย
บางคนเนี่ยได้5องค์บางคนได้10องค์
ค่ะ
บางคนได้20องค์ก็มี 50องค์ยังมีเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ภายหลังเอาไปขายแล้วก็บอกแล้วว่าไอ้ชุดที่แจกเนี่ยให้แจกต่อไปนะก็คืออย่าไปเก็บไว้อย่าไปขายให้แจกต่อไป แล้วเราก็ชัดเจนเลยนะแล้วที่เห็นนะไอ้ชุดรูปหล่อลอยองค์ที่แจก ตอนเหมือนกับพีไปวันนั้นอ่ะ มีอยู่คนหนึ่งได้ไปเยอะมากได้20องค์
อืม
แต่เราบอกเราว่าอย่าไปขายนะให้แจกไปเป็นกุศล
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ได้ฟรีได้ฟรีไปเนี่ยให้แจกและท่านจะช่วยเราเพราะว่าโจซือท่านสั่งมาแบบนั้นแต่ไอ้คนที่กลับมาขาย
อืม
ชีวิตมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนมาขายทุกอย่างในบ้านไปเลยอ่ะ
ก็ขายไงอาจารย์
มันใช่ไงก็อาจจะเป็นคำนั้นแหละมึงขาย
อืมขายไง
อืม
มึงก็เลยขายทุกอย่างในบ้านจนบ้านก็ขายอ่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ส่วนไอ้คนที่ซื้อไปก็ไม่มีผลกระทบอะไรหรอกแต่เหมือนกับว่ามันรับคำที่ คำสัตย์ไปว่าเราจะไปแจกเพราะท่านให้ไปแจก แต่พอภายหลังมาที่เอามาจำหน่ายเนี่ย หลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มจำหน่าย 1,500 มั้ง รู้สึกองค์ละ 1,500 แล้วก็โดดมา 5,000 โดดมา 15,000 โดดไป
ใช่
25,000 ตอนนี้นี่ใครมีองค์หนึ่งก็คือองค์หลายตังค์นะ
ครับ อืม
มีคนสมาชิกรายการประดับสยามเนี่ยถ้าเป็นโจซือรุ่นแรกซื้อกันองค์หลายตังค์ นั่นแหละแล้วก็พอมาโจซือรุ่นหนึ่ง โอ้เป็นที่ต้องการของคนสมาชิกรายการประดับสยามจำนวนมาก มีออกมานอกเว็บโดนซื้อหมดใช่โดนซื้อหมดบอกเลยสมาชิกซื้อกันไม่เหลือซื้อหมดใครเห็นสมาชิกรายการประดับสยามเห็นรู้เห็นรอยองค์รู้เลยว่าของมันต่างก็ซื้อ เคยมีคนซื้อกันแพงถึงองค์ 55,000 ไอ้ผู้ไอ้รอยองค์โจซือรุ่นหนึ่ง เคยขายกันถึงองค์ละ 55,000 แล้วไม่ใช่องค์เดียวนะอาจารย์แขกเห็นขายองค์ 55,000 นี่ขายเกิน20องค์นะ
อืม
ก็คือมีการซื้อต่างกันต่างวาระเกิน20องค์องค์ละทีละองค์เนี่ย
ครับ
องค์ละ 55,000 ก็ยังซื้อกันอยู่เรื่อยๆเนื่องจากประสบการณ์ของโจซือเนี่ย มีประสบการณ์อยู่เป็นจำนวนมาก พอมาออกโจซือลอยองค์รุ่นสอง เพราะว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นสมาชิกบรรทัดสยามเพิ่มขึ้นหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกคนเรียกร้องอยากได้ลอยองค์โจซือเราก็เลยออกลอยองค์โจซือรุ่นสอง
อืม
ออกมา ก็เปี้ยงเข้าไปอีกก็มีสมาชิกมาเช่ากันเยอะแยะมากมายเอาไปแขวนเนื่องจากว่า มันไม่มีหูไงมันมีแต่ลอยองค์ให้เอา
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงทุกคนอยากได้หูโจซือ
ใช่
ถูกต้อง
มากกว่า
อืม
ถูกต้อง
อยากได้หูโจซือหลี่ทงปิ่นมากกว่าแต่เราเนี่ยไม่ใช่แต่สมาชิกอยากได้อาจารย์แขกก็อยากได้
ก็อยากได้
แต่ท่านไม่เคยอนุญาตให้ทำออกมา
อืม
และอย่างที่บอกถ้าท่านไม่อนุญาตเราก็จะไม่ทราบ
ไม่ทำอืม
ค่ะ
โดยวัตถุมงคลทุกประเภทที่ออกในรายการมันตัดสยามเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้รับการอนุญาตจากเขามาเราก็จะไม่ทราบ
ครับ
เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วมันก็บอกโจซือช่วยด้วย
ไม่เห็นผล
อืม
แต่เขาไม่อนุญาตแล้วเขาจะช่วยมึงได้ไงเขาก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
คราวนี้ พอมาสถานการณ์ปีเนี้ยมันรุนแรงมากเราตั้งใจตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วเลยถ้าใครเห็นโพสจะรู้ พยายามจะทำฮูโจซือให้ได้ เพื่อให้สมาชิกเอาไปให้ได้ แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าอยากให้สมาชิกทุกคนให้ได้ไว้ด้วยซ้ำไป
อืม
เราก็เลยพยายามทำฮูโจซือเนี่ยออกมาให้ได้แต่มันก็1ไม่ได้2ไม่ได้3ไม่ได้ จนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าสถานการณ์ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป สมาชิกรายการมาตัดสยามคงไม่ไหวแน่
ครับ
เราก็เลยเพียรพยายามเลยตั้งใจไว้เลยว่าเอาถ้าเกิดใครมาก็ไม่สนแล้วมันก็เหมือนแปลกนะ พี่กุ้งมาจากใต้ผบ.มณฑลมาจากใต้
อืมค่ะ
อืม
มาธุระคอขาดบาดตายมาก เราบอกปัดเลยบอกผมไม่ว่าง ซึ่งปกติเราไม่เคยบอกปฏิเสธพี่กุ้งเลยนะ
ใช่ใช่
เราบอกพี่กุ้งผมไม่ว่างแต่เราก็ไม่บอกว่าเราทำอะไร
อืม
อืม
มีอีกคนหนึ่งเป็นคนที่อาจารย์แขกเกรงใจมาก ไลน์มา3 วันติดเลยจะเข้ามาคุยธุระเราบอกว่าขอเกินเลยอาทิตย์นี้ไม่ว่าง ว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก พวกผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างในโทรมาอาจารย์แขกมาประชุมด่วน ผมขอเลิกขอกันเลยพี่7 วันนี้คือพี่ห้ามตามผมเด็ดขาด
อืม
ถ้ารักกันจริงพี่ห้ามตามผมมีงานด่วน
อืม
คนทุกคนคิดว่าอาจารย์แขกต้องมีงานแบบคอขาดบาดตายทำเรื่องใหญ่รุนแรงนู่นนี่แต่ใครหารู้ไหมอาจารย์แขกนั่งทำหู
อ่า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 
นี่ถ้าใครมาเขาถ้าพวกนี้มานั่งดูหูเขาคงด่ากูกลับมา อะไรอาจารย์แขกหูแค่นี้ต้องถึงขั้นไปมาหาพี่เลยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย เอาไม่ต้องมากขนาดพี่เอเนี่ยโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลย
อืม
พี่เอโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลยนะตอนทำเนี่ย
อืมใช่ใช่
เราก็ไม่กล้าจะรับคือหลายๆคนโทรมาแล้วก็ไม่กล้าเพราะเราถ้ารับไปปุ๊บเดี๋ยวทำไม่ได้ไม่สำเร็จ
อ่าใช่
ค่ะ
เราก็เลยตั้งหน้าตาทำมันให้ได้
ทำ อืม
ทำมันให้ได้เพื่อให้หูเนี่ยมันผ่านมาให้สมาชิกก็ได้ แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ดีที่ มันทำได้
อืม
แล้วก็เทปเนี่ยที่จริงเทปวันนี้จะไอ้ไข่เฮงพันล้านนี่
ใช
อ่าอ่าบอกตรงๆเลยอืม
บอกสมาชิกให้บอกไว้ก่อนก็ได้ ที่จริงเทปวันนี้จะต้องอัดเป็นไอ้ไข่เฮงพันล้านเป็นรูปบูชา บานใหญ่และจานมือข้างหลังทั้งหมด
ค่ะ
เป็นรูปบูชาไอ้ไข่เฮงพันล้านเพราะว่ามันบอกว่า ให้ทำมันออกมา
อืม
มันจะมาช่วยเหมือนกัน เราก็บอกว่า บอกแจ็คเลยแจ็คมันก็เตรียมตัวจะอัดไอ้ไข่ว่าแจ็คหยุดก่อนเลยแจ็ค เอาโจซือก่อน
อืม
เพราะว่าโจซือเนี่ย คิดว่าสมาชิกรายการมันตัดสยามเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานท่านอยู่แล้วคือเป็นหลานศิษย์ลูกศิษย์ท่านอยู่แล้ว ขอปุ๊บท่านช่วยแน่แล้วมันเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยบอกแจ็ค เอาหูโจซือก่อนเพื่อให้สมาชิกเอาไปใช้ให้รอดให้ได้
ค่ะ
แล้วเราจอดในราคาปกติเลยก็คือให้ราคาที่ทุกคนเช่าได้ ก็คืออยู่ที่ผืนละ 1,000 บาท
อืมแจ้งราคาเลย
แก้ราคากันเลย
ผืนละ 1,000 บาทพอให้ทุกคนเช่าได้เลย
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าฮูโจซือแบบเนี้ยโดนผืนหนึ่งขั้นต่ำ 3,000 แน่
ใช่
ถ้าลงประทับสัญญาเลื่อนลงไปโดน 5,000 แน่ แต่วันเนี้ยเราก็อยากจะลงให้เต็มที่ของเขาเลยแต่เขาก็บอกไม่ต้องลงไปก็ไม่มีผลเท่านี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยเนี่ยได้มา เรียกว่าเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
เพราะมันเหมือนกันหมดเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
ก็เลยเนี่ยได้ออกมาเป็นฮูโจซือเทวอาจารย์โป๊ยเซียนโจซือหลี่ทองปิ่นให้สมาชิกเช่าได้
ค่ะ
ที่ผืนละ 1,000 บาท
ถูกมาก
นี่คือ ทุกคนเช่าได้แน่
ถูกมาก
บอกเลยว่าทุกคนเช่าได้แน่ผืนละ 1,000 บาทเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าเอาให้ได้ เอาให้ได้เพราะว่านอกจากรายการมาจากสยามแล้วเนี่ย
มวยถามกี่ผืนอาจารย์
เดี๋ยวเราจะต้องไปโพสต์ในทุกช่องทาง ของที่มีสมาชิกรายการมาจากสยามอยู่ที่ทั้งที่ไม่ได้ดูใน YouTube ไม่ได้ดูใน Facebook เพราะบางคนดูใน TikTok บางคนดูใน IG บางคนดูในหน้าร้านแล้วก็บางคนดูใน
อินสตาแกรม
Instagram บางคนก็ดูใน sales page คือสมาชิกรายการมาจากสยามต้องได้ทุกคนในทุกช่อง
ค่ะ
น้อง
ทาง
จ้ะ
มวยถามน้องมวยถามกี่ผืนครับอาจารย์
ต้องได้ทั้งทุกคนในทุกช่องทางเราก็เลยแบ่งเลยได้คนละ150 150 150ไอ้เป่า 150ไอ้ก๊อฟ150ไอ้เหมือน150บนร้านทุกช่องทางได้ไปแค่คนละ150ผืน
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับรายการอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีแค่เป่าก๊อฟ
หาดใหญ่
ป้า
สงขลา
ไอ้
โน้ต
โน้ต
โน้ตไอ้หมวย
รายการ A
5 คนเท่านั้นเอง
A
ห้าคน
ไอ
A ไม่อ่ะหก
แปะ
เอมันอยู่ใน sales page อยู่แล้ว
อ๋อห้า
750
750 ผืน แต่ทุกคนอ่ะมี FC เป็นของตัวเอง
อืม
เกิน100อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่พอ
แต่ละคนเนี่ยจะมีอยู่แค่คนละ150 ผืน ให้รู้เลยว่ามีคนละ150 ผืน
แบบเลี่ยมราคา1,200ค่ะ
อืมแบบเรียบราคา 1,200
ถ้าเรียกก่อน 1,200 บาท
ครับ
ใครที่ เช่าวัตถุมงคลผ่านใครคุณไปติดต่อเขาให้ได้
ครับ
เอาจริงๆเทปเนี่ยพุทธคุณของโจซือถ้าใครเคยเป็นสมาชิกรายการมาตาสยามก็คือเรารู้อยู่แล้ว
เก่าๆนะ เออ
พุทธคุณโจซือนะง่ายๆสั้นๆมึงอยากได้อะไรมึงขอเลย
อ่าแค่นี้เองเลย
ถูก ถูกต้อง
จริงๆคือถ้ามาบอกดีทางเรื่องเงินไหมครับดีทางเรื่องโชคลาภไหมครับดีทางแคล้วคลาดไหมครับ
ใช่
นั่นแหละทุก
ใช่
ดีทางคงกระพันไหมครับดีทางเรื่อง
อย่างที่คุณขอ
ใช่
ขอลูกไหมครับดีทางขจัดอุปสรรคไหมครับดีทางคดีความไหมครับดีทางเดินทางไหมครับ
จ้ะ อ่า บริวารไหม
คือที่มึงคิดได้ทั้งหมดอ่ะขอได้หมดเลย
ขอได้หมด
อืม
ผมเอาไปเล่นการพนันได้ไหมครับได้ผมเอาไปถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหมครับถ้ามึงขอได้ก็ได้
อื
ใช่
อ่า
ถูกถูกและ
ม
จริงๆถ้าใจเราได้หมดกับองค์
ที่สำคัญเหมือนที่ถ้าอาจารย์
ใช่ใช่
นี้เลยนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ให้ใจเราได้เท่านั้นเองรับประกัน
ใช่
ใช่ใช่
ว่าได้ จริงๆโป๊ยเซียนนี่คือ
ใช่
ชนิดว่า วันนี้ถ้าขายบ้านไม่ได้เดือนนี้ผมตายได้แน่
อืม
อืม
ขอมาแล้ว101เหรียญย่านน้ำขอไม่ได้มันขอก็รูปหล่อรุ่นสองมันขอได้
อืมถูก
อ่า
อ่ะนั่นถ้าถามว่า แล้วก็มีคำถามอีกอาจารย์ครับครูนี่แรงกว่ารูปหล่อหรือเปล่าแรงกว่า
อ่าเนี่ยแหละ
100%
อ่าได้ฟังจากอาจารย์นะอาจารย์บอกแล้ว
เนี่ยถ้าถามว่าอาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองอันไหนแรงกว่ากัน
ครู อ่า
ค่ะ
บอกเลยความแรงไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
อืม
อาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองกับฮูนี่อะไรแรงกันฮู
รุ่น หูค่ะ
กู
หู
อืม
ชอบฮูเลย
แน่นอน
อ่านี่สมาชิกฟังจาก
และ
<laughs> บอกชอบฮูเลย
ปากอาจารย์แล้วนะ
และจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าจะต้องพกติดบ้าน
หรือติดตัว
หรือติดตัวถ้าติดบ้านให้ติดตรงไหน
ถ้าสถานการณ์นี้นะ
อืม
คือที่จริงไอ้เรื่องที่ว่าจะให้ใช้คนเยอะๆเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะกูว่าแค่คนละ
ค่ะ
เพจละ150ผืนมันก็คงไม่พออยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าความจำเป็นต้องใช้เนี่ย
มันไม่พออยู่แล้ว
ติดตัวไว้ก่อน
อ่าค่ะ
หนึ่งผืนมีติดตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้า ทุนทรัพย์น้อย
ครับ
ต้องการให้ทุกคนในบ้านได้เอาไปติดบ้าน
อืม
ติดไว้ตรงไหนของบ้านติดไว้กลางบ้านได้
กลางบ้าน
อืม
ติดไว้กลางบ้านได้ติดไว้หน้าบ้านได้ หน้าเหนือประตูหน้าบ้านได้กลางบ้านเหนือประตูหน้าบ้านจะกันเรื่องเนี่ย คุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำเรื่องร้ายแล้วก็ได้โชค
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ติดไว้กลางบ้านคือคุมพลังของคนทั้งบ้านเวลาใครเดินผ่านมาไหว้ขอได้หมด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าพกติดตัวไปไหนก็เปรียบเสมือนมีท่านไปเลย
อ่า
ก็คือแนะนำท่านเนี่ย3อย่างพอหน้าบ้านกลางบ้านพกติดตัว
ครับ ครับ
ส่วนว่าอาจารย์ครับผมจะเอาไปไว้หลังโต๊ะทำงานไม่ต้องไปไว้มึงพกติดตัวดีกว่า
อืมอ่าโอเค
พกติดตัวเลยถ้าใครจะไปไว้หลังโต๊ะทำงานให้คนทำธุรกิจให้เราทำธุรกิจแล้วคนจะชนะและชนะคน มึงไม่ไปติดมึงพกไปชนะแน่นอนคือมึงอยากได้มึงขอเลย
ไม่ต้องคิด พกก็พอ ค่ะ
ครับ
อย่าว่าแต่รายการอย่าว่าแต่สมาชิกมันตะอาจารย์แขกเองยังขอเลยนะ
อืมจริง
กับโป๊ยเซียนนี่คือยังขอเลยนะจะบอก
ใช่
ค่ะ
ให้
จ้ะ
อาจารย์แขกมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ใช่เนี่ยแหละ
แม่งโกงมันโกงกูไป
เนี่ยแหละ
หลายล้านบอกเลยนะด้วยความใจดีของอาจารย์แขกโดนโกงเป็นร้อยกว่าล้าน
ครับ อืม
ว่าชิบหายถ้ามึงโกงแบบนี้เดี๋ยวกูมีปัญหาแน่เลย
อืม
นึกถึงใครไม่ออกแล้วไปดูฮวงจุ้ยบ้านโอ้ชิบหายกูมีปัญหาเรื่องของบ้านกูรีบทำบ้านก่อนเลย
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ
อืม
คนเดียวที่กูนึกถึงเลย โจซือ
อืม
กูจุดธูปหน้าบ้านเลย
อืม
เอารูปหล่อลอยองค์ไปมาแขวนคอแล้วกูจุดธูปหน้าบ้านตั้งโต๊ะจุดธูปบอกเนี่ย มันสุดวิสัยแล้ว ถ้าคนนี้ไม่กลับมาเคลียร์เรื่องที่นะผม มีปัญหาแน่เลย100 กว่าล้านตอนนี้ติดขัดแน่
อืม
ครับ
ถ้าเสียเงิน100 กว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
ครับ
ถ้าเสียสัก50-60 ล้านยังพอได้ถ้า100 กว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นนี่เรื่องจริงไม่มีตาแหล่เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาบอกเป็นผู้ใหญ่มาจารย์มีปัญหากับคนนี้อยู่เรื่องที่ดินนะใช่เดี๋ยวผมเรียกมาจัดการเองโอ้โหเรียบร้อยจบเลย
อืม ใช่เขาเกรงใจ
พอจบ เรียบร้อยเสร็จตัวปุ๊บคืนนั้นน่ะมาเลยช่วยแล้วนะ
มันในนิมิตอ่ะโอ้โห
มาบอกกูอย่างนี้เลยว่าช่วยแล้วนะ
อืม
คือมายืนยันเลยว่าคนที่ช่วยเรื่องนี้คือเขาอ่ะเขามาเลยโจซือที่มาด้วยตัวเองเลย
คือเขา อ่า ท่านมาเอง อืมอืม
ค่ะ
ช่วยแล้วนะ
อืม อืม
เรื่องนี้นะกูพูดตรงๆนะเรื่องเนี้ย กูเคยไปนอนที่ เขาใหญ่โคราช
ครับ
เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราช เขาก็บอกเลยเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ย เรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเนี่ยเขาช่วย
อืม
อืม
ไม่มีปัญหาแต่เรื่องนี้เขาไม่ช่วย
อืม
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 วันหน้ากูจะมีปัญหากับที่ดินผืนเนี่ยเขาไม่ช่วยเขาพูดอย่างนี้เลย
อืม
ว่าอาชีพหายแล้วถ้าเขาไม่ช่วยนี่กูปัญหาแน่เลย
เขาบอกอาจารย์เลยว่าเขาไม่ช่วย อืมอืม
แล้วก็เรื่องเนี้ยผ่านมา4 ปีกูก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว
อืม มันกลับมา
แม่งมีปัญหาจริง
เออมันกลับมา
ขนาดเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่โคราชอะกูขออะไรไม่มีไม่ช่วยนะ
อืมยังไม่ช่วย
แต่เรื่องเนี้ยแกบอกแกไม่ช่วย
อืม
แกบอกว่ากูผูกเอาไว้ต้องไปแก้เอาเองเอ๊ะอะไรวะ
อืม
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะผ่านมา 4 ปี
อืม ครับ
มามีปัญหาจริงๆ
อืม
กูก็ขอกับโจซือเลยเพราะกูถือว่าเป็นเทวาอาจารย์ที่แบบ
ค่ะ
อ่าอ่า
คือเทพเกี่ยวกับเรื่องดินอยู่ไง
เราเคารพที่สุด ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เทพที่อยู่กับ วิญญาณสิ่งมีชีวิตเทพดินก็เทพมัคคาที่คุมมนุษย์อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปถึงก็ขอโจซือเลยเอารูปหล่อ มาใส่คอเลี่ยมทองแล้วยังอยู่ไม่ได้ใส่ลงมาว่าจะเอาไปให้ดูเลี่ยมทองอย่างดีเลยตลับ 60,000 กว่าบาทอ่ะ
จ้ะ
กูบอกว่าเนี่ยแต่ตอนนั้นกูไม่ได้ใส่เลี่ยมไม่ได้ใส่ตลับทองนะ
ค่ะ
กูใส่แค่เลี่ยมพลาสติก <laughs> บอกก็เนี่ยถ้ากูผ่าเรื่องนี้เดี๋ยวกูจะเลี่ยมทองเก็บไว้เลย
อืม
โอ้เดี๋ยวกูจะเก็บเลี่ยมทองเก็บไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นนะเนี่ยโทรมาอาจารย์มีปัญหากับคนนี้มาเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวถ้าคุยกับมันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ย ไม่ดีบ้างไปยิงมันเลยเรียกมาคุยกันดีกว่า เดี๋ยวผมจัดการอาจารย์นะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาคือสไตล์เราที่เราไม่ใช่นักเลง
ปณีประนอม
ใช่ใช่ใช่
มึงอย่าไปเห็นว่ากูไป300แล้วกูเป็นนักเลงไม่ใช่
ตอนนี้เป็นอาจารย์แขก300
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่อาจารย์แขกรีสอร์ทอาจารย์แขก300
คือเราเป็นคนที่มีเหตุผลคุยกันรู้เรื่อง ถ้าไปถึงปุ๊บเขาจัดการวันเดียวจบเรื่องนั้นวันเดียวจริงๆแล้วจบเลย
อืม
บอกโห พอตกกลางคืนปุ๊บก็บอกช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไปมาบอกแค่ว่าช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไป ถึงบอกว่ากาโจซือเนี่ย ไม่มีไม่ได้นะ
ใช่
คือขอมาเนี่ย อ่ะไม่ต้องมาก มาแต่สยามข้างเนี่ย ตอนนั้นบ้านข้างๆเนี่ยมันทำ
ข้าวต้ม
บิตคอย
อ๋อบิตคอยเออใช่ใช่
คอย
มันขุดบิตคอย
ร้อนร้อน โคตรร้อนเลย
ผนังเนี่ยจับไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้เลย
นั่งเนี่ยมึงเอ้ยเหงื่อท่วมแอร์
ร้อนมาก
เออแอร์เออนั่งไม่ได้
ทำงานตลอดเวลา จับปุ๊บโอ้ยชิบหายผนังนี่ร้อนแบบบิตคอยอ่ะ
ขนาดที่แตะไม่ได้เลยอะ
ถ้าใครรู้ใครขุดบิตคอยจะรู้เลยบ้านแม่งร้อนทั้งหลังอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โหแล้วบ้านกูนี่ผนังจับไม่ได้แล้วกูขัดปูนล้อมไว้โหมีปัญหาแน่ กูก็เอ๊ะทำยังไงดีวะ แต่ตอนนั้นมีโจซือองค์ใหญ่อยู่ข้างหลังพอดีหันไปเห็นปุ๊บก็ไม่ได้พูดอะไรนึกในใจนะ
อืม
บ้านเนี่ยอย่าให้มีปัญหาเลยคือนึกในใจกับท่านนะว่าขอให้มันออกไปเถอะอย่าให้มีปัญหาเลย
โอ้โห
แกบอกว่า นี่พูดจริงๆนะนี่เรื่องนี้ไม่เคยบอกให้ใครฟังนะ
อืม
กูหันไปตอนนั้นตั้งอยู่ข้างหลังข้างล่างไอ้เวลาใครมาจะเห็นแล้วกูชอบนั่งอยู่ข้างล่าง
อ่าอ่าโตประจำอาจารย์
พอไปถึงปุ๊บกูก็หันไปเขาบอกกูบอกว่ากูนึกในใจว่าอย่าให้มีปัญหาเลยเคลียร์ให้มันจบไปอะไรเงี้ย
อ่า
กูหันไปคุยปุ๊บ เห็นเลย เห็นเป็นธาตุเนี่ยแล้วมีเสียงออกมา เอาเวลาบ้านข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้
บอกกันเลยอาจารย์
กูเฮ้ย ได้ก็เอานะ
อ่าอ่า
ถ้าได้ก็เอานะ แล้วก็เป็นเรื่องแปลก มีปัญหาอยู่2 วันเจ้าของบ้านข้างๆมา
อืม
แรกๆนะหนึ่งไม่ยอมสองไม่ยอมสามไม่ยอมฟ้องให้ฟ้องเลย
อ่า ใช่ใช้ฟ้อง
กูบอกเฮ้ย
ใช่ใช่
มึงกินดีเสือดีหมีมาจากไหนเนี่ยมึง
ใช่
รู้จักกูคือมันก็ไม่รู้จักเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช้อาจารย์ฟ้อง
เฮ้ยมึงกินดีเสือดีหมีจากไหนเนี่ยไม่ใช่กูฟ้องมึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เราก็พอที่หลังอ่ะมันรู้อ๋อเราเป็นอย่างนี้จริงอะไรจริงเขามาเห็นปุ๊บ แล้วก็บอกเนี่ยบ้านข้างเนี่ยถ้ามีปัญหา ขายไหม และอยากจะบอกว่าบรรทัดสยามรังสิตเนี่ยก่อนจะซื้อหลังเนี่ยถามหลังข้างนี้ก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่
ถามหลังข้างๆนี้ก่อนเลยมันบอกมันไม่ขายถึงซื้อหลังนี้
ใช่ อืมยังไงก็ไม่ขาย
มันบอกมันไม่ขายนะถึงซื้อหลังนี้ ใจจริงอะเราอยากได้หลังนี้มากกว่านะแต่มันบอกมันไม่ขายเลยต้องซื้อหลังนี้
ใช่ และที่สำคัญตอนที่เขาขุดบิตคอยก็คือเอสก็ยังอยู่ในเหตุการณ์
อ่านี่เอสเอสเอ
เอสก็อยู่ใน
เอส
สนี่ไง
เหตุการณ์
เอสเนี่ย
นี่ไงเอสมาแล้วนี่
เออ
เอสยังอยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
เอสก็อยู่เหตุการณ์ด้วย
เออจะเอสมาแล้วเนี่ย
พอไปถึงปุ๊บ เจ้าของบ้านมา คุยง่ายมาก
อืมคุยง่าย
คุยง่ายมากคุยโคตรง่ายอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนธรรมะธรรมโมทำบุญไหว้พระสวดมนต์คือไทม์ไลน์ไปแต่เข้าวัดอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
หุยอะไรวะมันเหมือนง่ายแล้วพอเขามาเห็นไทม์ไลน์เราด้วยโอ้ยอาจารย์ทำบุญเยอะมากเลยโอ้ดีดีหนูชอบโอ้โหพอมารู้ไอ้ห่างรู้เปล่า เนี่ยหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีเกือบ50 หลังอ่ะ
อืม
อืม
มันมีบ้านเกือบ50 หลังอ่ะ
ใช่ใช่จะไล่ฟัง
ให้เขาเช่าอ่ะโอ้ยตกใจเลย
ตกใจ จะตกใจ
โอ้ยเยอะมากอ่ะมันบอกเนี่ยเต็มไปหมดอาจารย์อยากได้ทางไหนอาจารย์มาบอกมาเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดูบอกไม่กูอยากได้หลังข้างๆเนี่ยแล้วแต่อาจารย์อยากเอาก็เอาไป
เออเยอะ เยอะจริง เออจริง
อืม
โหง่ายมาก
อืม อืม
พอได้มาเสร็จปุ๊บ ทำไงครับเนี่ยต้องซ่อมไป7 ล้านกว่า
ใช่
มาดูเลยไม่ได้ซ่อมอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าซ่อม
ทำเหมือนได้ทำใหม่อ่ะ
ไม่ สร้างใหม่
แล้วแต่โคอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าซ่อม
มันก็ทำใหม่อ่ะ 7 ล้านกว่านะ
อย่าอย่า
อาจารย์จะใช้คำว่าซ่อมไม่ดี
บอกโห
จนป่านนี้ยังไม่เสร็จอะ
นี่ยังไม่จบเลย
อย่าใช้คำว่าซ่อมเลยอาจารย์
ยังไม่จบเลยยังไม่จบเลยคือทำใหม่ทั้งหมดอ่ะบอกถึงบอกไงว่าโจซือเนี่ยไม่มีไม่ได้นะ
อืมจริง
สมาชิกอย่าได้หวยอาจารย์แขกยังเคยขอโจซือให้หวยพวกมึงมา
อ่
ถูกต้อง
แล้วพวกมึงก็รู้
าอ่า
ก็น้องเอสบอกว่าคราวที่แล้วที่ออกโจซือหนึ่งอะไร15ที่โชว์ 15ออก51
ออก 51 อ่าออกเลย
เขาบอกออกมาแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อืม
คือถึงบอกว่าโอ้โหโจซือนี่ไม่มีไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ถือเป็นวัตถุมงคลเด็ดของมัตต
เด็ด
ถูกต้อง
สยาม
เด็ดจริง
ถูก
บอกเลยว่าเด็ดเลยนะ
จ้ะ จริง
วัตถุมงคลเด็ดของมัตตสยามเลยว่า
อืม
ถ้าใครพลาดโอกาสนี้บอกเลยว่ามึงจะไม่มีเวลามึงจะไม่มีโอกาสได้หากลับไปอีกแล้ว
ใช่ถูกต้อง
อ่า
และอย่างที่รู้ลอยองค์นะ จากแจกฟรี ตอนนี้ 25,000 มึงขายได้แน่
ใช่
อืม
ๆจากแจกฟรีนะ
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
25,000 มึงขายได้แน่ๆ
อืม
ถ้าเลขสวย
อืม
50,000 ขายได้แน่ๆถ้าเนื้อสวย
อืม
50,000
ใช่
อืม
ขายได้แน่ๆรุ่นหนึ่ง ลอยองค์รุ่นสองยังมี
อืม
เพราะเนื่องจากว่ามีคนอยากได้รุ่นหนึ่งเยอะเราก็เลยทำรุ่นสองเนี่ย
อืม
พอสมควรแต่ก็ไม่เยอะมากนะ
อืม อืม
พอสมควรแล้วก็นิสัยกูเนี่ยถ้าใครเป็นสมาชิกจะรู้ว่า อันไหนที่กูไม่อยากขายกูจะพูดน้อยมาก
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
โดยปกติคือกูจะพูดน้อยมากที่กูไม่อยากขาย
อันนี้ก็ไม่พูดเลย
อ่ะอันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลย
กูจะพูดน้อยมาก
อืม
แต่อันเนี้ย คือที่พูดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์นี้จริงๆกูมองว่ามันเป็นวัตถุมงคลที่พาสมาชิกรอดได้
อืม ครับ
ค่ะ
จริงๆก็เลยออกมาให้สมาชิกเช่า
อ่ะ
จ้ะ
ส่วนสมาชิกที่เข้ามาข้างหลังเนี่ยที่มาถามว่าครูกับรูปหล่อเนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วนะรุ่นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวย้อนเทปเอาค่ะ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองแรงพอๆกัน
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเป็นฮูอาจารย์บอกแรงกว่าแน่นอนอ่ะ
หูแรงกว่า
หูแรงสุดค่ะ
ฟังจากปากอาจารย์หรือว่าย้อนเทปดูได้นะ
หูแรงกว่า
จ้ะ
ครับโอเค
หูแรงกว่า เพราะว่ารูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่ ทำเพราะขอท่าน
ค่ะ
อืม
ไอ้หูเนี่ย คือก็ขอแหละแต่การที่เราจะทำหูได้จริงเนี่ยมันยากกว่าทำรูปหล่อ
ค่ะ
อืม
มันยากถ้าเป็นโจซือนะ
อืม
มันยากกว่าทำรูปหล่อเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูเทปนี้ ก็เช่าเข้าไว้ได้แล้วกันในราคา
ใช่ 1,000 บาท
โอ้โห 1,000 บาทถือว่า
ถูกมากถูกมาก
ถูกที่สุดตั้งแต่ออกมาแล้วนะ
ถูกมากอาจารย์
ถูกน่าจะที่สุดที่ออกมาแล้ว